ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยในช่วงของรักคนดีมีคุณธรรมนะคะท่านผู้ชมคะปีใหม่ 2565 นะคะได้ผ่านเข้ามาเราก็คิดว่าเราจะได้มีความสุขในวันปีใหม่ส่งความสุขสวัสดีปีใหม่แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นนะคะปรากฏว่ามีโอมิครอนเข้ามาทำให้มาตรการต่างๆที่เคยจะลด ลาวาศอกลงเนี่ยกลับต้องมาเข้มงวดกลับจะต้องมามีกฎเกณฑ์มีการป้องกันระมัดระวังมากขึ้นก็เลยไม่รู้ว่าปีนี้เราจะต้องเจอกับอะไรอีกบ้างวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราคือนักพยากรณ์หญิงนะคะซึ่งเคยมาออกรายการเราหลายครั้งแล้วหลายอย่างที่อาจารย์ได้ทักไว้หรือได้บอกไว้ก็ค่อนข้างจะเป็นความจริงด้วยนะคะวันนี้ขอต้อนรับอาจารย์วิสาระประนมกรสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ต้องเรียนถามอาจารย์ค่ะว่าโควิดจะกลับมาอีกกี่รอบจะอยู่ยังไง
คราวนี้ก็คงน้อยหน่อยนะคะ
คะนี้ ค่ะ
ทีนี้ประเทศไทยเราเป็นประเทศร้อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ประมาณสักช่วงเมษาไปแล้วเนี่ยนะมันก็จะซา
ค่ะ
เพราะว่าโรคโควิดนี้มันจะกลัวความร้อนใช่ไหมคะแต่เราจะน่ารำคาญอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณช่วงเดือนมีนาคม
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นการแย่งอำนาจกันอีกแล้วนะฮะแต่ถึงยังไงถึงจะมีโรคโควิดยังไงในประเทศไทยเราก็น้อยหน่อยเพราะว่า
ค่ะ
เมืองนอกมันจะมากกับเขาจะตายกันเป็นแสนเป็นล้านใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ของเรานี่ก็นิดๆหน่อยๆเองยังไงเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้แล้วก็อยู่ด้วยความระมัดระวังค่ะ
ค่ะ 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 อาจารย์คะเราต้องเรียนถามอาจารย์ว่า วนเวียนอยู่อย่างนี้แล้วคนไทยจะเดือดร้อนทั้งด้านเศรษฐกิจทั้งเรื่อง การศึกษานักเรียนก็ยังเปิดไม่ได้เปิดเรียนพอจะเปิดเรียนก็ต้องกลับมาเรียนออนไลน์ใหม่อะไรต่างๆเงี้ยค่ะมันจะทำให้ ทางชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนเนี่ยลำบากขึ้นไหมคะ
ตอนนี้มันก็ลำบากอยู่แล้วนะเพราะทุกอย่างมันไม่ปกตินะฮะแต่ลำบากยังไงเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้นะฮะเพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกว่าพวกที่มีรายได้น้อยนี่นะคะต้องประคับประคองชีวิตอย่าให้เสียหลักเสียอะไรก็เสียได้อย่าเสียกำลังใจถ้ากำลังใจยังอยู่นะคะจะต่อสู้ได้กับมากมายหลากหลายเรื่องราว
ค่ะ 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 ค่ะแล้ว เราจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกคะในปี 2565 เนี่ยค่ะ จะเปลี่ยนอะไรบ้างเปลี่ยนไปในทางดีขึ้นหรือเปลี่ยนไปในทางแย่ลงคะ
แต่พี่วิคิดว่ามันก็ไม่แย่ลงนะมัน
ค่ะ
อาจจะวุ่นวายอยู่ช่วงหนึ่งเท่านั้นเอง
ค่ะ
พอมันผ่านไปแล้วเรื่องทุกอย่างมันก็จะเงียบไปมันก็จะปกติเพราะฉะนั้นเมืองไทยแล้วนะไม่ว่าจะเป็นโรคโควิด
ค่ะ
หรือเศรษฐกิจไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะ
ค่ะ
มันก็ยังน้อยกว่าประเทศอื่น
ค่ะ
เราสบายใจได้เลยนะคะ มันไม่รุนแรงน่าหวั่นวิตกอย่างที่เราคิดเพราะว่ารัฐบาลก็ช่วยอยู่
ค่ะก็ถือว่ายังไงเราจะไปรอด
เราไปรอด
เหตุการณ์ร้ายๆที่จะเกิดขึ้นในปีนี้อะค่ะที่อาจารย์มองดูจากตัวเลขกัน
แน่นอน ประมาณเดือนมีนาคม
มีนาคมจะมีเรื่อง
จะมีทั้งข่าวร้าย มีทั้งการพวกนักการเมืองขัดแย้งกันแย่งอำนาจกัน
ค่ะ อ๋อค่ะ
เป็นที่น่ารำคาญ เมื่อก่อนเราก็น่ารำคาญกับอะไรพวกสามกีบถูกไหมคะ เผาบ้านเผาเมือง
ค่ะ
อันนั้นก็ซาไปแล้ว ทีนี้อันนี้จะมาใหม่อีก มาใหม่อีกก็แค่นิดเดียวเองไม่มาก
อ๋อไม่มากคือเพราะฉะนั้นเดือนมีนาก็อาจจะมีเหตุร้ายแต่ก็ยังผ่านไปได้
ผ่านไปได้ด้วยดี
ยังไม่วิกฤตไม่วิกฤต
ไม่วิกฤตแน่นอนค่ะ
ค่ะแล้วจะมีช่วงไหนอีกคะที่จะแบบดีขึ้นหายใจหายคอได้เศรษฐกิจดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ช่วงมีนาเกิดขึ้นแล้วนะ
ค่ะ
เมษาก็น้อยหน่อย พฤษภาอีกนิดหนึ่ง คือนอกจากนั้นก็จะปกติ
ค่ะ จากปกติเพราะฉะนั้นหลังจากพฤษภาไปแล้วทุกอย่างจะเข้าสู่ปกติ
เขาเข้าร่องเข้ารอยปกตินะคะเพราะฉะนั้นนะ
ค่ะ
พวกเรานั้นไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องหวั่นวิตกมาก เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้
หลายๆคนบอกว่า ไทยจะเข้าสู่ยุคซีวิไลซ์ มีปี65เนี่ยจะมียุคซีวิไลซ์เกิดขึ้นไหมคะอาจารย์
ศรีวิไลศรีวิไลค่ะ
ได้เหรอคะ
ให้มันผ่านไอ้เดือนมีนาไปก่อน
ค่ะ
พอมีนาแล้วรัฐบาลมันทะเลาะกันมันแย่งอำนาจกันจบแล้วนะ
ค่ะ
ทุกอย่างมันก็จะเข้าร่องเข้ารอย แล้วประเทศชาติเราก็จะปกติ
อ๋อค่ะ
เราก็จะศรีวิไลมากทุกคนจะต้องแห่มาประเทศไทย
จะศิวิไลซ์ อ๋อค่ะแล้วก็เราจะ อะไรอะพัฒนาเศรษฐกิจจะดีผู้คนจะยิ้มแย้มแก้มปริได้ว่างั้น
ใช่สิคะ ทุกคนก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสประเทศชาติบ้านเมืองเราก็ดี
ค่ะ
คนที่จะมาท่องเที่ยวประเทศไทยนี่ก็จะมากันจากทั่วโลก
ค่ะ
พวกเศรษฐกิจเราก็จะดีขึ้น แต่ไอ้โรคโควิดนี้มันก็ไม่ร้ายแรงหรอก เพราะเราเป็นเมืองร้อน มันจะไอ้โควิดนี่มันกลัวร้อน เพราะฉะนั้นเรานะ ไม่ต้องหวั่นวิตกมากเลยค่ะ
ค่ะ
อยู่กับมันให้ได้ก็แล้วกัน
ค่ะทีนี้แล้วในประเทศอื่นๆทั่วโลกคะที่เขาฮึ่มฮั่มกันเนี่ยจีนรัสเซียอเมริกาเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เนี่ยค่ะสิ่งเหล่านี้จะเกิดสงครามโลกครั้งร้ายแรงไหม
ไม่ค่ะ
เพราะว่า เราก็อาจจะโดนหางเลขด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้พี่วิมองดูพี่วิสร้างสร้างรหัสของ ต่างประเทศคศ2022มาแล้วนะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็กับประเทศจีนหมิ่นกกเป็นเลขตองหนึ่งมาแล้วนะ
ค่ะค่ะ
รู้สึกอเมริกานี่มันก็อยากจะหึ่มหึ่มกับจีนนะฮะแต่ถ้าหึ่มหึ่มไปแล้วนะ
ค่ะค่ะ
ยังไงก็แพ้จีนแน่นอน
อ๋อค่ะ
ถ้าทางนั้นนะ คือไม่ยอมแพ้ แต่ถ้าจะเอาจริงกันจริงๆแล้วนะ ประเทศจีนนี่นะ ลงมือก่อนได้เปรียบกว่า
อืม อ๋อค่ะ
แต่เรานะไม่กระเทือนกับพวกนี้เลย
เราจะไม่ได้รับความเดือดร้อน
การได้รับความเดือดร้อน
ค่ะ
ไอ้โรคโควิดมันก็จะค่อยๆจางหายไป คือของเรานี่น้อยนิด
ค่ะเราจะมีเหตุร้ายเราจะสูญเสียบุคคลสำคัญอะไรไหมคะในปี 2565
ไม่มีการสูญเสียหรอกค่ะ
ไม่มีนะคะ
มีแต่เขาจะขัดแย้งกันตอนมีนาคมแล้วก็จบไป
อ๋อแต่ถ้าถึงขั้นเปลี่ยนรัฐบาลไหมคะต้องเปลี่ยนต้องล้มรัฐบาล
ไม่ค่ะ รัฐบาลก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะเราก็จะไม่ต้องมานั่งเลือกตั้งใหม่
ค่ะ ไม่ต้อง ยังไงท่านนายกก็อยู่ครบเทอม
<laughs> อ๋อเหรอคะ
แต่เดือนนี้ก็เดือนนี้มันที่เรากำลังพูดกันอยู่มันมกราใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
มกรากุมภานี้จะวุ่นวายหน่อยไปถึงเดือนมีนาคม
ค่ะ
พอมีนาคมไปแล้วมันก็จบทุกอย่างมันก็ปกติ
อ๋อ
มันก็สีวิไล
ค่ะ
อย่างที่ใครๆก็พูดกันนั่นแหละ
เขาก็พูดกันเลยเราก็มีความหวังว่าโอ๊ยจะเข้าสู่ยุคศิวิไลซ์ประเทศเจริญรุ่งเรืองแต่เห็นมีแต่คนตกงานเห็นมีแต่โรคระบาดเห็นมีแต่ธุรกิจต้องปิดตัวลงเยอะแยะอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ มันจะมีตัวอะไรเข้ามาช่วยคะถ้าจับตัวเลขหรือดวงดาว
เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้สิคะเพราะมันเป็นโรคมันเป็นโรคโควิดนี้นะทั้งโลกเขารุนแรงเห็นไหมฮะเขาบอกเจ็บมันเป็นล้านตายกันเป็นแสน
ค่ะ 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 อืม
ของเรานะ เจ็บเป็นพันแล้วก็รักษาหาย
ค่ะ
ตายนะน้อยมากเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นเรานะ
ค่ะ
ไม่น่าหวั่นวิตกอะไรมากจนเกินไป
ค่ะประเทศไทยจะมีค้นพบวัคซีนตัวใหม่ๆขึ้นมาได้เองไหมคะโดยตัวเลข
ได้ค่ะเราจะคิดค้นวัคซีนตัวใหม่ขึ้นมาปราบโรคโควิดนี้
อ๋อ ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
มีตัวเลขที่คิดว่าเมืองไทยจะมีวัคซีนเองได้ด้วย
มีได้เพิ่มมาอีกด้วยเห็นไหมสมัยก่อนนะเขาก็โจมตีว่าอะไร
ค่ะ
แอสตราเซเนกาของเราไม่ดีพี่ๆก็ออกก่อนเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่นี่ออกมาว่าต่อไปนะวัคซีนตัวนี้นะจะดีที่สุดจะมีชื่อเสียงที่สุด
ค่ะ
เห็นไหมฮะเดี๋ยวนี้มันก็เป็นยังไงมันก็ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ยัง
เพราะฉะนั้นโรคใหม่ขึ้นมาอีกเราก็มีปัญญาคิดค้นขึ้นมาอีก
ค่ะเพราะฉะนั้นการแพทย์ของไทยยังสู้ได้อยู่
สู้ได้สบายมาก
สู้ได้สบายมากสิ่งที่น่าห่วงค่ะเรื่องนอกจากเรื่องการเมืองแล้วยังมีเรื่องอะไรอีกคะเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองแล้วยังมีเรื่องอะไรอีกคะที่น่าห่วงสำหรับประเทศไทย
ที่น่าห่วงก็คือ การขัดแย้งกันนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ถ้าเมื่อขัดแย้งจบลงไปทุกอย่างมันก็สงบเงียบ
ค่ะ
ตอนที่เขาแย่งอำนาจกันมันจะทำให้พวกเรานี้นะ เวียนหัวกันเหมือนกัน
ค่ะ
แต่สักพักมันก็จะจบจางหายไปมันก็เป็นปกติเพราะฉะนั้นประเทศอื่นเขาเดือดร้อนสาหัสสาการประเทศไทยเราก็นิดๆหน่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กับมันให้ได้
เราจะมีเกิดภัยธรรมชาติอัคคีภัยวิบัติภัยระเบิดแผ่นดินไหวมีอะไรไหมคะปี 2565
มันก็นิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆแต่โดยมากมันจะเป็นการขัดแย้งกันนี่แหละ
ค่ะ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่อง
ช่วงเดือนมีนาคมนี่แหละ
ไอ้ภัยอะไรอื่นๆนี่ไม่มีรุนแรง
ค่ะพอผ่านไปแล้วมันก็จะผ่านไป
ค่ะ
แค่นั้นเอง
เพราะฉะนั้นต้องระวังเดือนมีนาอย่างเดียว มีนาเมษา
เราไม่ต้องระวังหรอกเรารับรู้
ยังไงก็ต้องเกิดใช่ไหมคะ
ค่ะเรารับรู้
ค่ะ
ว่ามันจะกันไปกันถึงไหน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมันก็จบลงเพราะฉะนั้นยังไงประเทศไทยเรานะคะก็มีพระสยามเทวาธิราชคุ้มครองอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราถึงบอกถึงจะโรคภัยไข้เจ็บยังไงนะเราก็น้อยหน่อยเราไม่ต้องไปตื่นเต้นเพราะเรานี่นะเฝ้าระวัง
ค่ะ ค่ะในฐานะที่อาจารย์ดูตัวเลขค่ะถ้าเทียบปีที่ผ่านมาปี 2564 กับปี 2565 ที่กำลังจะเริ่มต้นเนี่ยค่ะอาจารย์คิดว่าปีไหนเรา
ปีนี้ดีกว่า
อ๋อปีนี้ดีกว่าปีที่แล้วนะคะ
ดีกว่ามากเลย
อ๋อค่ะให้คนจะได้มีความหวังว่าโอ้ปีที่แล้วก็โอ้โหหืดขึ้นคอกันแล้วหลายเรื่องหลายราวเยอะแยะมากมายปี 65 ดีกว่าปี 64 ใช่ไหมคะอาจารย์
ดีกว่าค่ะ
และถ้าปี 2566 ล่ะคะ
66ก็ดี
อ๋อค่ะ
ก็ดีให้ทนนี่ไปเดือนมีนาคมนี่ คอยทนตรงนี้เท่านั้นเอง
ให้เลยเดือนมีนาคมไป
ให้เลยเดือนมีนาไปแล้วนะ แล้วก็ เมษาพฤษภาก็นิดๆหน่อยๆเพราะฉะนั้นมันก็จะปกติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะไม่น่าเป็นห่วง
ค่ะเมื่อปี 2564 อาจารย์เคยมาคุยว่ากันยาตุลาช่วงนั้นจะมีปัญหาเยอะแยะมีนาเนี้ยมันจะหนักเท่ากันยาตุลาปีที่แล้วไหมคะ
มันไม่หนักค่ะมันหนักเหมือนกันนะฮะแต่ประชาชนเราอย่าไปตื่นเต้นกับเขาเลยเขาจะแย่งอำนาจเขาจะเถียงเขาจะฆ่าจะแกล้งกันแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้อง อยู่กับมันให้ได้เราก็ต้องนั่งมองดูเฉยๆเฉยๆเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเองเพราะว่าถ้าเราไปคิดมากไปเครียดมากนะมันไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็ทำหน้าที่ของเขาเราประชาชนเราก็ ทำตัวให้ปกติแล้วก็ เป็นโรคภัยไข้เจ็บรัฐบาลให้ไปฉีดวัคซีนเราก็ต้องไปตามหน้าที่
อ๋ออันนี้สำคัญนะคะอันนี้สำคัญ
ค่ะ ถ้าเราดื้อดึงดันนะเราไม่ไปนะเวลาเราเจ็บเราตายขึ้นมานะใครช่วยอะไรได้เพราะฉะนั้นคนฉลาดนี่นะก็ต้องฟังรัฐบาล
ค่ะ ต้องฉีดวัคซีนให้ครบ
ต้องฉีดรัฐบาลให้ไปฉีดต้องรีบเลย
ค่ะ
พอไม่รีบนะ
เพราะ
พอสาหัสสากรรจ์ขึ้นมาแล้วมันจะแก้ไม่ทัน
ค่ะ ในความที่อาจารย์ดูตัวเลขดูอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะ ความเดือดร้อนเนี่ยจะเกิดกับวงการไหนมากที่สุดบางคนบอกว่าวงการบันเทิงบางคนบอกว่าวงการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ขายบ้านที่ดินบางคนบอกว่าความเดือดร้อนจะไปอยู่ในกลุ่ม ลงทุนนักลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์คิดว่า
มีบ้างนะฮะลงทุนก็มีบ้างเหมือนกันมีบ้างเหมือนกันนะฮะแต่ว่าถึงยังไงนะมันก็ไม่หนักหนาสาหัสหรอก
ปี 2565ค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
มันจะค่อยๆซาค่อยๆเงียบไปค่อยๆดีขึ้นมายังไงก็ดีขึ้นมายังไงก็ไม่เลวร้ายเหมือนที่ผ่านมา
เท่ากับปี 64 นั้นน่ะ63 64 ที่ผ่านมาแย่กว่า 65 นี่ยังไงดีกว่า
ใช่ 65ยังดีกว่า
ค่ะ
ยังจะเจอความศิวิไลให้ชื่นใจอยู่
ค่ะท่านผู้ชมคะฟังอาจารย์วิสาระประนมกรพูดแล้วเนี่ยนะคะทำให้เราก็มีกำลังใจนะคะว่าอย่างน้อยพอบอกโควิดกลับมาทุกคนก็โอ๊ยห่อเหี่ยวจะเกิดอะไรขึ้นอีกไหมเนี่ยอาจารย์บอกแล้วว่าปี 2565 ก็ดีกว่าปี 2564 กับ 2563 ที่ผ่านมานะคะตอนนั้นเราก็เจอวิกฤตอะไรมากมายแต่อาจารย์บอกว่าให้อดทนต้องอยู่กับมันให้ได้ อีกแค่แป๊บเดียวหลังเดือนมีนาเมษาไปแล้วมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะทั่วโลกเขาก็เจอปัญหาเหมือนเราแต่ว่าเรา จะต้องมีช่องทางหรือด้วยตัวเลขที่อาจารย์บอกเนี่ยเราจะดีขึ้นนะคะเราก็จะสู่ยุคศิวิไลได้เดี๋ยวก็จะมี ฟ้าเปิดแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ เราทนแค่ต้องถึงเดือนมีนานี่นะคะเมษานี่หนึ่งนะนอกจากนั้นมันก็จะปกติเพราะฉะนั้นเราคนไทยนะต้องอยู่กับมันให้ได้อย่าไปตื่นเต้นอะไรมากมาย
ค่ะ ค่ะ
อยู่ทำไปตามหน้าที่ใช่เศรษฐกิจก็ไม่ดีทั่วโลกมันก็ไม่ดีไม่ใช่ประเทศเราไม่ดีอย่างเดียวถึงไม่ดียังไงนะประเทศไทยก็ยังดีก็ยังมีข้าวกิน3
ค่ะ
มื้อ
ค่ะ
ถูกไหมฮะรัฐบาลก็ยังช่วยเหลืออยู่เพราะฉะนั้นนะไม่น่าจะตื่นเต้นบั่นวิตกจนเกินกว่าเหตุหรอกทำใจให้มันสบายสบาย
ค่ะ ค่ะ เรื่องที่ ตอนนี้เรื่องโรงเรียนเรื่องการศึกษาเนี่ยอาจารย์ดูว่าถ้าในเรื่องตัวเลขการศึกษาของเราเนี่ยจะกระทบกระเทือนไหมคะเพราะว่าเด็กอะไม่ได้เปิดเรียนต้องเรียนออนไลน์อยู่บ้านพอจะเปิดอ้าวโควิดมาพอจะเปิดเอาโควิดมาเพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาของเด็กของเยาวชนของการศึกษาของประเทศเราเนี่ยมันจะทำให้อ่อนด้อยลงไปไหมคะจะสู้เขาไม่ได้ไหมคะหรือยังไง
เดี๋ยวมันก็ปกติเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนได้ปกติ
อ๋อค่ะ
ทำใจหน่อยเพราะถึงหน้าร้อนแล้วนะ
ค่ะ
บ้านเราก็ดีที่สุดก็เรียกว่าหน้าร้อนเมื่อไหร่นะโรคโควิดมันก็ตายไปเอง
ค่ะ
แล้วเราก็จะเจอวัคซีนที่ดีมาปราบอีก
อ๋อเราจะได้วัคซีนตัวดีๆมาอีกนะคะโดยวัคซีนนั้นจะโดยคิดค้นโดยคนไทยอย่างนี้เหรอคะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะคิดค้นได้โดยคนไทย
ค่ะ ก็ถือ
ไม่น่าเป็นห่วงหรอกค่ะมองดูแล้วไม่น่ากลัวเหมือนปีที่ผ่านมา
แล้วจะมีโรคอื่นมาอีกใหม่ไหมคะโรคอุบัติใหม่อะไรเงี้ยบอกพอโควิดจะซาจะมีตัวอื่นไหมอันนู้นนี้อะไรจะเกิดขึ้นอีกว่าโรคติดต่อร้ายแรง
มันก็อาจจะมีแต่มันก็ไม่ร้ายแรง
ไม่ร้ายแรงนะคะ
มันร้ายแรง
ค่ะ
มันก็มีขึ้นมาแต่มันไม่ร้ายแรงหรอกมันไม่น่าหวั่นวิตกมาก
ค่ะ
คิดว่าไอ้เรื่องที่มัน เลวร้ายมากๆไอ้โรคโควิดนี่คิดว่าก็ปีที่ผ่านมานะมันเลวร้ายมาก
เลวร้ายสุด
แต่ปีนี้มันไม่เลวร้ายหรอก
ค่ะ
มันไม่เลวร้าย
ก็ต้อง ทำใจว่าเรามีความหวังเรายังมี การรอคอยจังหวะที่จะดีขึ้นเราจะรอวันที่ฟ้าใส
ค่ะ ค่ะความหวังยังรออยู่นะคะ
ความหวังยังรออยู่นะคะอาจารย์อยากเตือนอะไรอยากบอกอะไรกับแฟนๆรายการรักเมืองไทยรวมทั้งแฟนอาจารย์ด้วยค่ะ
พี่วีก็อยากจะบอกประชาชนคนทั้งโลกนี้นะคะเรานะถึงมันจะมีโรคโควิดนะคะประเทศเราก็น้อยหน่อยเราต้องอยู่กับมันให้ได้นะคะอยู่กับมันให้ได้ทำไปตามหน้าที่แล้วก็อยากให้ทุกคนได้รักประเทศชาติบ้านเมือง ไม่ต้องอย่างรัฐบาลหรือพวกสสฝ่ายค้านนี่นะ ก็อย่ามาอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะอย่าพูดอะไรให้มันเป็นการสร้างสรรค์
ค่ะ
อย่าค้านไปซะทุกเรื่องนะคะ
ค่ะ
แล้วประเทศชาติเราจะอยู่เย็นเป็นสุข เพราะฉะนั้นปีนี้ยังไงก็ไม่ร้ายแรงสบายใจได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น
การแตกแยก ถึงแม้จะเกิดแต่ก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะเพราะฉะนั้นคนที่จะมากวนปั่นป่วนอะไรเนี่ยก็ไม่สำเร็จ
คนที่จะปั่นป่วนคนที่จะมาทุ่มเทเงินที่จะมาทำอะไรที่อยากได้อำนาจนี้นะมันก็ไม่ได้หรอก
ไม่ได้
ขอบอกว่าไม่ได้หรอกอย่าฝันหวาน
อ๋อ ค่ะเพราะฉะนั้นถึงจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นมีความขัดแย้งเกิดขึ้นทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ทุกอย่างก็จะเหมือนเดิม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะปีนี้ไม่น่าเป็นห่วงอะไรมากมายเลย
ค่ะ
เราจะรำคาญกันก็อีตอนมีนาเท่านั้นแหละ
อ๋อค่ะ แล้วก็จะมีการเลือกตั้งใหม่อะไรไหมคะอาจารย์
คิดว่ายังก่อน
ยังใช่ไหมคะยัง
ค่ะ
ค่ะ ยังทุกอย่างยังไม่มีอะไรที่เรียกว่ายังไม่มีอะไรวิกฤต
ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ทุกอย่างก็คงเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ต้องมาดูถึงเรื่องของการค้าขายตอนนี้คนบอกว่าทำการค้าออนไลน์บางคนบอกว่าทำธุรกิจเสื้อผ้าทำธุรกิจอาหาร ขายอาหารดีสรุปแล้วถ้าดูจากตัวเลขอะ
จากตัวเลขนี้นะออนไลน์นี่นะดีมากเลยนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ขายยาขายน้ำมันขายเสื้อผ้า
ค่ะ
ของสวยของงามอันนี้นะคะ
ค่ะ
จะเหมาะมากเลยที่รุ่งเรืองมากก็คือพวกขายออนไลน์นี่จะรุ่งเรืองมาก
ค่ะก็ให้เป็นขายยาขายครีม
นะคะ ขายยาขายน้ำมันของสวยงามเสื้อผ้าจิวเวลรี่พวกนี้ขายได้เพราะฉะนั้นนะออนไลน์นี่มันดีมากเลย
อะไรเนี่ย ค่ะ
แล้วใช่เดี๋ยวนี้ใครๆก็หวั่นวิตกเด็กนักเรียนก็ไปโรงเรียนไม่ได้เพราะมันโรคระบาดขึ้นนะ
ค่ะ
อีกหน่อยมันก็จะไปได้แบบปกติ
ค่ะ
ไม่น่าตื่นเต้นไม่น่ากลัว
แล้วพวกที่ขายอาหารออนไลน์ล่ะคะดีไหมคะตอนนี้
ดีดีค่ะ
อ๋อ
ที่ขายอาหารออนไลน์ก็ดีเพราะฉะนั้นรัฐบาลบอกใครอยากจะเข้าไป
ค่ะ
ดื่มเหล้าดื่มอะไรกันในคลับในบาร์นี่นะ
ค่ะ
ก็ระวังตอนนี้ก็ระวังกันถ้าเราระวังแล้วนะเหตุการณ์ร้ายๆมันก็ไม่เกิด
ค่ะถ้าเกิดกินที่บ้านได้ดื่มเหล้าที่บ้านได้มันจะไม่ไปดื่ม
ดื่มเหล้าที่บ้านได้อย่าไปดื่มในที่เยอะๆคนเยอะๆ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวเมาแล้วก็จะไปติดเชื้อติดอะไรกัน
มันไม่สนุก ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องระวังล่ะเพราะถ้าเราไม่ระวังแล้วนะเราดึงดื้อดื้อดึงไปนะใครเดือดร้อนตัวเราเดือดร้อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องรักชีวิต
ค่ะตัว
ต้องอยู่ในกฎกติกา
ค่ะ
อย่าล้ำเส้น
ค่ะ อาจารย์ดูแล้วตัวเลขอย่างนี้ค่ะ คนที่อยู่ในอาชีพอะไรที่จะเดือดร้อนจะสูญเสียมากที่สุดเช่นอย่างบางปีบอกโหดาราคนที่อยู่วงการบันเทิง เสียชีวิตทยอยปีที่แล้วเนี่ยศิลปินดาราก็เสียชีวิตทยอยปีนี้เนี่ยค่ะคนที่อยู่ใน ประกอบอาชีพอะไรที่คิดว่าจะเดือดร้อนหรือมีเคราะห์ร้ายหรือจะต้อง สูญหายตายจากเนี่ยค่ะอาจารย์
เขาจะไม่บอกว่าแบบนั้นนะเขาจะบอกว่าพวกค้าขายนี่นะเขาก็จะมีลู่จะมีทางของเขาก็คือขายออนไลน์นี่แหละนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ขายออนไลน์นี่เป็นเรื่องดีที่สุดเลยนะ
ค่ะ
เรื่องที่เราจะน่ารำคาญสุดก็คือ แย่งอำนาจกัน
อ๋อค่ะ
เดือนมีนาคม
ค่ะ
คือจากนั้นไปทุกอย่างก็จะค่อยๆเข้าร่องเข้ารอยไปเอง
ค่ะเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นปกติ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนะเราประชาชนคนไทยไม่ต้องหวั่นวิตกมาก
ไม่ ค่ะ
เดี๋ยวทุกอย่างมันก็เข้าที่เข้าทางเอง
ค่ะ ท่านผู้ชมคะคำว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เนี่ยยังเป็นความหวังให้ทุกคนรอคอยนะคะ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ก็คือเราอยู่ในวังวนความมืดมนความสลัวของวิกฤตโควิดนะคะวนไปวนมาปี 2563 2564 มาขึ้น 2565 ทุกคนบางคนก็บอกเริ่มชิน บางคนก็บอก จนจนชิน หรือบางคนก็บอกว่าไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรไปทางไหน แต่อาจารย์วิสาระบอกแล้วว่าไม่ต้องกังวล ทุกอย่างมันจะดีขึ้น มันจะดีเอง มันจะกลับสู่ภาวะปกตินะคะ ภายในปีนี้ไม่ได้เลวร้ายเหมือนอย่างปี 2 ปีที่ผ่านมา ขอให้ทุกคนมีความหวัง แล้วก็ให้กำลังใจตัวเอง ให้กำลังใจครอบครัว มีหลายอาชีพนะคะที่ ต้องเดือดร้อนตกงานนะคะ แต่ยังไงก็ตาม ถ้าคุณยังมีหัวใจของนักสู้เนี่ย ยังไงก็ต้องไปรอดค่ะ โลกนี้อยู่ยากนะคะ แต่เขามีที่อยู่ให้กับนักสู้ ผู้ที่มีกำลังใจที่จะฝ่าฟัน
ค่ะ
อาจารย์คะ ในช่วงสุดท้ายอยากให้อาจารย์พูดอะไรยาวๆ เตือนทุกคน บอกทุกคน รวมทั้งอาจารย์บอกสิ่งที่อาจารย์รู้ และคนอื่นไม่รู้ เชิญค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าแบบนี้นะคะ คนที่มีรายได้น้อยนะคุณจะต้องคอยประคับประคองชีวิตอย่าให้เสียหลักนะฮะเสียอะไรก็เสียได้อย่าเสียกำลังใจถ้ากำลังใจยังอยู่จะต้องต่อสู้ได้กับหลากหลายเรื่องราวนะที่มันเกิดขึ้นนี่นะยังไงประเทศไทยเราก็เหตุการณ์ร้ายๆก็น้อยหน่อยนะเดี๋ยวพอมันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไป นะคะเพราะฉะนั้นนะเราอย่าไปคิดมากเราอย่าไปหวั่นวิตกเราอย่าไปเสียขวัญอย่าไปเสียกำลังใจถ้าเรามีกำลังใจแล้วนะอะไรจะยิ่งใหญ่แค่ไหนแม้กระทั่งความตายแล้วนะเราก็ชนะมันถ้าเราไม่กลัวทุกอย่างนะฮะทุกอย่างเรื่องเล็กหมดไม่มีผลกับเราเลยมันอยู่ที่ใจเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไม่กลัวทุกอย่างนะ อะไรเรื่องเล็กหมดเราอย่าไปกลัวมันเพราะฉะนั้นเราต้องคิดแบบนี้เอาถ้าโรคระบาดมาถ้าฉันจะตายก็ตายก็ไม่เป็นไรวันนี้ไม่ตายวันหน้าก็ตายถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
คือ โรคระบาดเกิดขึ้นมาเราก็รักษารัฐบาลให้ไปฉีดยาเราก็ต้องไปฉีดนะคะเราอย่าไปขัดขืนเพราะฉะนั้นนะถ้าเราคิดได้อย่างนี้แล้วนะทุกอย่างเรื่องเล็กหมดไม่มีอะไรที่มา กระทบกระเทือนจิตใจเราได้ขอให้เราจิตใจเข้มแข็งแล้วก็ไม่กลัว
ค่ะ
มีอยู่แค่นี้เองนอกจากนั้นไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง
ค่ะแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยค่ะคนแก่คนผู้สูงอายุเนี่ยค่ะจะต้องระมัดระวังในเรื่องอะไรบ้างคะเพราะว่าบางทีคนแก่คนสูงอายุเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยรู้สึกว่าจะฉีดวัคซีนก็เดี๋ยวจะ ทำให้ตายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าในฐานะที่อาจารย์ก็เป็นผู้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านโลกมาคนแก่คนสูงอายุควรจะ คิดยังไงในวันนี้
แต่ดิฉันก็จะบอกว่าจะเป็นคนแก่คนสาวก็แล้วแต่นะฮะอย่าไปกลัวมัน
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลให้ไปฉีดแล้วก็ไปฉีดไม่ต้องกลัวตาย
ค่ะ ค่ะ
ถึงโรคระบาดนี้มันไม่เกิดขึ้นเราถึงเวลาเราก็ต้องตายกันอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ถึงมันจะตายตอนนี้เราก็จะไปตื่นเต้นเราทำตามหน้าที่ อยู่ให้ ปกติสุขอย่าไปคิดจะไปหวั่นวิตกอะไรมากมายทำไปตามหน้าที่นะฮะระมัดระวังนะทุกอย่างมันก็จะดีเอง
ค่ะเพราะฉะนั้น ถึงไม่เป็นโรคนี้ทุกคนก็ตายอยู่แล้วช้าหรือเร็วบางคนเนี่ยไม่ได้ป่วยเป็นโควิดไปเที่ยวปีใหม่มอเตอร์ไซค์คว่ำตายรถตก
ก็ตายอยู่แล้ว ใช่ ใช่สิคะ
ข้างทางชนเสาชนต้นไม้ตายก็มีเยอะแยะหรือคนที่ป่วยเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยที่ตายอันดับหนึ่งคือมะเร็งก็เป็นมะเร็งตายเยอะแยะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยทำความดีแล้วก็มีกำลังใจ
ค่ะมีเยอะแยะไป ค่ะ
ไม่ได้ตายด้วยโควิดก็ต้องตายอยู่แล้วไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า
เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวความตายนะคะ
ไม่ต้องกลัวความตายค่ะ
ความตายนี่คนไม่เคยตายก็จะรู้สึกจะกลัวความตายแต่ดิฉันเคยตายมาแล้วนะความตายนี่นะตอนที่เราเจ็บเราจะเจ็บแบบสุดฤทธิ์สุดเดชนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
พอความเจ็บนะจบไปนะ ความตายนี่นะรสชาติแห่งความตายก็จะพลิกขึ้นมาทับความตายนั่นนะ
ค่ะ
นั่นคือความสุขสุดยอด
ค่ะ
ที่อะไรก็มาเปรียบเปยไปได้ดิฉันจึงไม่กลัวไม่กลัวตาย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไม่กลัวสักอย่างนะฮะเราจะชนะหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวตาย
ค่ะ ค่ะ ก็ขอ เรียนท่านผู้ชมตรงนี้เลยนะคะว่าทุกคนต้องตายช้าหรือเร็วไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าอาจารย์วิสาระบอกอย่ากลัวตายขอให้มีกำลังใจอยู่กับโลกนี้อยู่กับประเทศนี้ให้ได้เดี๋ยวก็มีแสงสว่างอย่างที่บอกนะคะเราจะมืดมัวสลัวตลอดไปไม่มีหรอกค่ะมันจะต้องมีแสงสว่างรอคอยอยู่ที่ปลายทางแล้วก็ไม่ต้องกลัวตายอยู่ด้วยกำลังใจค่ะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์นะคะที่มาให้แนวคิดดีๆในรายการนะคะแล้วก็คนที่ดูรายการนี้อยู่นะคะปีใหม่นี้
ค่ะ
2565 อาจารย์บอกว่าดีกว่าปีที่แล้วแน่นอนค่ะรออีกสักนิดนึงผ่านพ้นมีนาเมษาไปแล้วทุกอย่างจะเข้าสู่โหมดปกติค่ะเราจะมีชีวิตที่รุ่งเรืองเฟื่องฟูแล้วก็เข้าสู่ยุคศิวิไลรอดูนะคะจริงหรือไม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ